เติมน้ำมัน เทียนให้แสง
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันให้พลังแสงไฟสว่าง
ยายไปไหน เดี๋ยวไปดูป่าถ่ายน้ำ ยายเดินไหววะ
แต่ยังโชคดีที่มีดาวมงคลโคจรเข้ามาช่วยสนับสนุนแก้ไข ให้ประสบกับโชคลาภและช่วยลดทอนกำลังอำนาจของดาวอัปมงคล
หันมาหันมาถ่ายรูปก่อนเฮ้ย ร้านหนาร้านหนา หนึ่งสอง
ตัวเองไม่บอกว่ายิ้มดังๆนะ หน้าเขาก็เป็นคนรูปหล่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนสวย ได้ถ่ายรูปไม่สวยเลยนะ เนาะ ฝากซื้อๆไม่รับนะ ก็ไปจอมเนาะ เด็กวัดเหรอเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเด็กวัดเหรอ เสื้อเนี่ยเด็กวัด
อ๋อ เอาเร็วเร็วเขาจะถ่ายรูป
ไอ้นี่กะ
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้เห็นอะไรอ่ะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลย
อ้าวถ่ายหันหน้าหน่อย
อะไรเห็น เห็น หัวอยู่
โอ้เนี่ยสมัยก่อนเยอะมากนะ ทีนี้ไอตอนน้ำท่วมมาเนี่ยพักก่อนพักก่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว พักก่อนพักก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ยาได้งามนะ เอาไปปลูกเนาะ อย่างเงี้ยน้องงามเนาะ เป็นคนมันนอก
ตรงนู้นเยอะปะไอ
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือส้มตำไร่ขิง
อ่า ถ่ายหน่อย มองไม่เห็นหน้า
ฮะไม่เห็นหน้าเหรอ
มันย้อนแสง
เออ ทางนี้เนาะ
เออต้องทางนี้ อ่ะทางนี้เห็น
เออทางนี้เห็นนักมั้ย
เออเออทางนี้ทางชั่วหน่อยเห็นเออ
ห้าเลยเร็วเอาหนึ่งก่อน
หนึ่งสอง
สาม
อืม
หน้า อยู่ร้านป่ะหน้า
หน้าไหน
น้องก็บอกว่าจะส่งไลน์มาซื้อน้องเนี่ยมังกรนะป๋า
มาดิ มา
มังกร
นี่
ป๋าเอาพญามังกรอ่ะ
มังกรหรืออะไรเขาเรียกอย่างอ่ะไม่ใช่พญานาค
ฮะ
พญานาค เออเห็นพญานาคเออ
พญานาค ได้ก่อน
อืมโอเค
งามบ่มีมอกมีเม็ดเนาะงามบ่มันไม่มีมอกมีหาปะ
ฮะ
งามก็
งาม งามเติบงามเติบ
งามเต้เต้ เต้อู้บรรยากาศดีโอ้นี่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 อู้ ป๋า โอ้ โห
<laughs>
เล็กเลยเหรอ เอามือยกเข้ามาหมดละโอ้
เนี่ย หนูนกหนูนก
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนู้นตัวใหญ่นู่นนะ
โอ้เนี่ยมันมาเนี่ยเนี่ยโอ้
ตัวนึกว่าตก5 โลเนี่ย
โอ้5 โลพุ่นเนาะ
อืม
ที่นี่เรียกปลาสวายใช่ไหมคะ
อ่าหน้ามา
ตกไปไม่ไปเป็นงบนะ โอ้ยคนนี้
ปลาตายยังหมด
ตัวเอง ตัวเองมาใหญ่ได้เลยว่า
นี่นะพอมีมาบ้านเลยไหมแล้วลองมีอะไรให้มันกินน่ะเต็มเลย
โอ้ โห มันจบ ก็นึกว่าอาหาร
ตัวมันเบิ่ม
เกือบโอ้ย โอ้ย
ตอนน้ำท่วมมันหลุดไปเยอะไปเยอะ
โอ้น้ำท่วมไป
ตายไปตายสิเพิ่งน้ำจับกินหมด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย